ครับ
สวัสดีครับผมเกล็ดแก้ว ศักดิ์อินเตอร์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เอ่อเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอ่อสอเอกวินครับมาเก็บตัวซ้อมที่นี่ครับ
เอามาที่นี่แล้วเนาะทุกที่เราไปซ้อมอยู่ที่
ครับ ศักดิ์อินเตอร์ศักดิ์อินเตอร์ครับระนองครับ
อยู่ที่ระนองแต่นี้มาที่นี่เลยไฟต์แรกเลยและอยู่นี่มีใครเป็นกู้เป้าซ้อมหรือมั้ง
ครับ พี่พี่เอ่อ
ก็พวกพี่ๆน้องๆในค่ายที่สกเอกวินช่วยกันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
เอ่อหกสิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรปิยะเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกัน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
อ่าบู๊ครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกี้ยวแผงให้ดี
ตามสไตล์มวยครับ
อ่ามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุ้ยเขาเอาล่าสุดต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
ก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยใคร
แต่กับซอมบี้มนพยิมครับ
เพย์มั่ง
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบสองครับ
โอ้โหปล่อยไปต่อยดิวันนี้เหลือร้อยสามแปดเนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ครับ ปอนด์หนึ่งครับ
ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ครับ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมมาแจ้งเกิดไหม
ครับ แจ้งเกิดครับ
อ่าคุ้มมากี่กิโลไฟนี้
สามเอ้สี่ห้ากิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้หลัก
ยี่สิบเจ็ดไฟครับ
คนจังหวัด
ระนองครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เอ่อฝากผมแม่พี่น้องชาวระนองนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชนะนะอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ